แป๊บๆก็หมดไปอีกปีละ สองพันยี่สิบห้า แม่งพีคจริงวะ เป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเยอะมาก ถ้าให้พูดตรงๆ เป็นปีที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์หลายอันที่คิดว่าน่าจะได้อยู่ตลอดไป แล้วก็เป็นปีสุดท้ายที่ pimwa จะมีเลขสองอยู่ในอายุด้วย เป็นปีที่ได้กลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราคือใคร ต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็เป็นปีที่ได้ลองออกไปหาคำตอบนั้นด้วย ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย pimwa ได้เจอตัวเองในมุมใหม่ๆ ได้กลับมาเชื่อคำพูดตัวเองอีกครั้ง ได้รับความรักจากคนที่เขารักเรา แล้วก็ได้ส่งต่อความรักที่เรามีเนี่ยให้คนรอบตัวด้วย ได้เรียนรู้ว่าความเป็นตัวเองเนี่ย จริงๆมันมากเพียงพอแหละในการที่เราจะใช้ชีวิต แล้วก็ได้เห็นว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปไวมากเลยเนาะ การได้เลือกทำอะไรเพื่อตัวเองจริงๆ จากใจจริง ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรือว่าน่าเสียดายเลยสักนิด จริงๆ ปีหน้าก็คงจะไม่ได้ต่างไปจากเดิมมากมั้ง คงเป็นอีกปีที่เราได้เรียนรู้เติบโตเป็นเราที่ดีขึ้น pimwa อยากขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นะ โตขึ้นเยอะเลย เราเจอกันใหม่ปีหน้านะทุกคน ขอให้มีปีใหม่ที่ดีนะคะ